ไม่ยอมมัวมองแม้ฟ้ามัวมน ฉันยังมั่นคงซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี
อายุ อายุ
คุณแม่
ดูแลยี่สุนเหลือง ให้ดีนะ อย่าให้มีเรื่องเสื่อมเสีย ชื่อเสียง
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคุณแม่ ลูกรับปาก ว่าจะดูแลยี่สุนเหลืองให้เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
อย่าลืมพระเดชพระคุณ คุณธรรม ใครทำดีย่อมได้ดี ใครทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว อย่าลำเอียง ทุกคน ย่อมเสมอหน้ากัน
ค่ะ ลูกไม่ลืม
ที่สำคัญ คือสัจจะ พูดคำไหนต้อง คำนั้น รับปากสิ่งใดกับ ผู้ใดไว้ อย่าได้คิด ทรยศคดโกง เป็นอันขาด จำให้ขึ้นใจทุกคน
ค่ะ คุณแม่
แม่ลานะ
ทองไพลำ ทองไพลำ อีทอง เรียกยังเฉยอีกเหรอ
พี่เคียง ฉันเป็นไข้ไม่สบายอะจ้ะ
เป็นไข้ก็ต้องรับแขก
ช่วยบอกตัวเจ้ด้วยนะ ว่าฉันปวดหัว ไม่ไหวจริงๆจ้ะ
พ่อเลี้ยงขมวลเข้ามากายมาก จอจงเรียกหาแต่แก
พ่อเลี้ยงขมวลอะไร ฉันจำไม่ได้หรอก ขอฉันนอนเถอะนะ
มีนี่พูดยังจะนอนอีกเด็ด เด็ด
เฮ้ยหยุด ไอ้เคียง ถอยออกมา ทอง ที่แต่ก่อนตอนลือสาวๆ พ่อเลี้ยงเข้ามาหาลือบ่อยๆไง ที่เคยจะขอรับลือไปเป็นเมียน้อยแต่ลือไม่เอาไง ที่ลือบอกว่าแก่คราวปู่อะ
ฉันปวดหัว จำไม่ได้หรอกจ้ะ
แล้วตอนที่ลือได้ดีมีผัวรวยเลี้ยงดู พ่อเลี้ยงแกก็มาหาแล้วก็ผิดหวังกลับไป ตอนนี้แกรู้ข่าวว่าลือกลับมา แกก็เลยดั้นด้นมาหา กี่ปีมาแล้วทอง ที่แกยังไม่ลืมทอง นี่เขียวว่าทองต้องไปนะ มา มานี่เร็ว
เฮีย ฉันไม่ไหวจริงๆนะ
ทอง ทองฟังเฮียนะ ถ้าลืออยากพ้นจากนรก ไม่ตายด้วยโรคจาโบฮวงเหมือนคนอื่นๆลือต้องเอาใจพ่อเลี้ยงขมวลให้ดีๆ เข้าใจไหม ไปจากที่นี่ซะเถอะ ทองไพรำ
มาลัยสามชายร้อยเรียง